เจอฉันที่เว็บอะไร อ่ะ โป๊ะหนึ่งละ คนละช่องทางฉันแชทกับอีผู้ชายที่ฉันนัดเนี่ยทาง เอ็ม เอส เอ็น ทันไหม เอ็ม เอส เอ็น อ่ะกูรับมาผิดคนใช่ผู้หญิงคนนั้น สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่แอ๋วนะคะ Siriesdiary วันนี้กลับบ้านมาแล้วมีเรื่องอยากจะเล่านะคะ อยากจะเล่าแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนอยากจะฟังหรือเปล่า คือกลับมาแล้วฉันก็ขอปิดโทรศัพท์ก่อน เมื่อกี้ลืมปิดโทรศัพท์ คือกลับมาแล้วก็แบบเอออยากเล่ามากเลยนึกถึงแบบ เรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็แบบตลกตัวเองเนี่ยหรอปะตลกตัวเองแล้วแบบตลกความโก๊ะของตัวเอง ก็เลยวันนี้ก็จะมานั่งแบบนั่งเล่าสบายๆหลังเลิกงานแล้วกันเนาะเผื่อว่ามีใครอยากจะฟังเรื่องของเรานะคะของผู้หญิงวัยสี่สิบกว่าๆนี่แหละผ่านผจญอะไรมาเยอะแยะมากมายวันนี้เดินทางกลับบ้านแล้วก็มานั่งนึกถึงเออกูกูก็เคยมีความโก๊ะในชีวิตเยอะมากเหมือนกันเนาะก็เลยจะเล่า ประเด็นเรื่องแบบโก๊ะยังไงโก๊ะให้ได้ผู้เป็นมหาเศรษฐี มีอีชั้นคนเดียวนี่แหละทำได้นะคะ ก็พี่เนี่ยมีนิสัยความโก๊ะเป็น ปกตินะคะโก๊ะในระดับไหนโก๊ะโก๊ะในระดับที่ ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะโก๊ะได้ขนาดนี้ความโก๊ะแรกในชีวิตเริ่มขึ้นตอนที่ เมื่อประมาณสักกี่ปีที่ผ่านมาไม่รู้อะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ที่ เจ เอส แอล เนาะ เจ เอส แอล เนี่ย เป็นบริษัทผลิตสื่อโทรทัศน์นะคะซึ่งช่วงนี้ก็กำลังดังเพราะว่า เจ เอส แอล เพิ่งปิดตัวไปเนาะ เจ เอส แอล เนี่ยอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดเป็นซอยที่เปลี่ยวมากในช่วงแบบ ยุค เก้าสิบ เนาะทางเดินเข้าออฟฟิศก็โคตรเปลี่ยวอะ่ะแล้วก็มันก็จะมีแบบคือเวลาที่เราทำงาน Production House เนี่ยเวลาการกลับบ้านอ่ะมันมันไม่ปกติเหมือนชาวบ้านหรอกถ้าออกกองเคลียร์เอกสารบางวันก็กลับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วสมัยก่อนเวลาที่จะเข้าลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยจะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าปากซอยหนึ่งร้อยเจ็ดเนาะซึ่งสมัยแต่ก่อนเนี่ยบริษัทที่อยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดน้อยมากทีเนี้ยวันนั้นรู้สึกว่าเป็นวันที่พี่อะทำงานเลิกดึกเลิกประมาณสักเกือบสามทุ่มซึ่งสามทุ่มเอาจริงๆมันไม่มีวินหรอกมันไม่ค่อยมีวินนานๆจะมีวินมาทีอะไรเงี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เลิกงานเวลานั้นก็คือจะเดินกลับบ้านเราก็ยังเออก็จะเดินออกจากจาก เจ เอส แอล อะมาปากซอยเราก็เลยกำลังตั้งท่าจะเดินออกปรากฏว่า มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาแล้วก็ มาจอด ก็ถามว่า ไปไหมครับ แค่นั้นเลยเราก็หันไปมองไม่เห็นหน้าคนขับด้วยซ้ำแล้วเราก็พูดว่าไปค่ะ ไปค่ะอารมณ์นั้นอะแล้วก็โดดขึ้นรถเขาเลยพอโดดขึ้นรถเขาเลยแล้วก็ นั่งไปแล้วอะนั่งไปได้สักนิดเดียวแล้วอะแล้วก็เชี่ยกูขึ้นรถใครวะอารมณ์นี้เลยเชี่ยกูขึ้นรถใครวะวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่เขาเรียกกูขึ้นรถกูก็โดดขึ้นรถเขาเฉยเลยอารมณ์นั้นอะแล้วก็แบบ จะขอลงก็ไม่ได้แล้วระหว่างทางอะช่วงระหว่างทางที่พอเลี้ยวออกก่อนออกลาดพร้าวร้อยเจ็ดอะมันจะมีป่ามันจะมีเขาเรียกว่าป่าละเมาะรกมากแล้วพี่ก็ว่าชิบหายแล้วกูเกิดเขาจอดพากูลงข้างทางกูทำไงวะเนี่ยสามทุ่ม แต่ก็ด้วยเดชะบุญผู้ชายคนนั้นคือเราก็เข้าใจแบบเข้าใจคิดนะว่าเขาจะพาลงข้างทางคือเอาจริงคนที่แบบมีน้ำใจสมัยนั้นมันน้อยมากเลยช่วงนั้นนะคือมันมีข่าวแบบ โดน ข่มขืนอะไรเนี่ยข่าวข่าวเนี้ยมันค่อนข้างเยอะในสมัยนู้นนะเพราะป่ามันป่าละเมาะมันเยอะเดชะบุญเขามาส่งเราถึงหน้าปากซอย เราก็ลงเสร็จเราก็บอกว่าพี่ขอบคุณมากนะคะพี่คิดตังค์หรือเปล่าคะไม่ไม่ไม่เห็นพอดีเดินออกมาเป็นผู้หญิงคนเดียวเดินออกมาจากจากที่ทำงานก็ไม่รู้ว่าจะเดินออกมายังไงก็เลยอาสามาส่งให้ก็มาเล่าให้พี่ที่ทำงานฟังพี่พี่รู้ไหมว่าเมื่อคืนนะกลับบ้านนะแอ๋วเจอ คนขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดเทียบท่าแล้วก็ถามว่าไปไหมครับแล้วแอ๋วก็โดดขึ้นรถเขาเฉยเลยอ่ะคืออย่างนี้เลยนะแล้วก็พี่ที่พี่พี่ที่ทำงานก็พูดว่ามึงนี่ก็บ้าเนาะมึงสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นได้ไงวะเกิดเขาลากมึงลงข้างทางทำไงเออตอนนั้นลืมคิดเอาลืมคิดจริงๆทุกคนลืมคิดมากนี่คือความโกะแรกในชีวิตความโกะที่สองกินข้าวบ้านเพื่อนนะคะต้องไปกินข้าวบ้านเพื่อนที่นราธิวาสไม่ใช่ใต้นะเป็นถนนนราธิวาสก็เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึงนั่งรถไฟฟ้ามามึงนั่งรถไฟฟ้ามาแล้วมึงนั่งมาลงที่สถานีสุรศักดิ์ให้ไปลงที่สถานีสุรศักดิ์เดี๋ยวจะให้น้องขับรถไปรับอ่ะให้น้องขับรถไปรับเราก็โอเครอแล้วก็รอแล้วก็โทรหาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเอาน้องออกไปแล้วน้องออกไปแล้วกำลังน่าจะถึง ระหว่างที่เรายืนรออยู่นั้นนะมันก็มีรถเก๋งคันหนึ่งจอดเทียบท่าแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็พยักหน้า เข้าใจว่าเขาเรียก ก็เลยกระโดดขึ้นรถเปิดประตูกระโดดขึ้นรถนั่งแล้วลูกเขาก็มานั่งต่อจากเราปั๊บแล้วเราก็นึกว่าด้วยความที่มันเป็นปาร์ตี้อ่ะเพื่อนกลุ่มนี้ก็เหมือนแบบเขาชวนมาหลายๆกลุ่มมาร่วมกันเราก็เลยคิดว่าอ๋อเขาไปด้วยกันเขาเป็นเขาเป็นอ่าอะไรนะ เขาเป็นเพื่อนที่จะต้องไปกินข้าวด้วยกันกับแก๊งของเราอ่ะ ขึ้นเสร็จเราก็นั่งสบายตัวเลยนะนั่งอย่างเงี้ย แล้วทุกคนในรถงงหมดแล้วก็หันมา ไปไหนเหรอคะ เราก็หันไป อ้าวไม่ใช่น้องเอฟเหรอคะ คือคือเอฟก็เพื่อนเนาะไม่ใช่น้องเอฟเหรอคะเขาบอกไม่ใช่ค่ะอุ้ยขอโทษพี่ขึ้นรถผิดคัน ขึ้นรถผิดคัน ฉันก็ต้องโดดลงรถเขา คือเป็นอย่างนี้มีความโก๊ะอันนี้คือโก๊ะที่สอง โก๊ะที่สามโก๊ะนี้พีคพีคมากๆทุกคนเป็นโก๊ะที่ทุกคนรอคอย ช่วงนั้นมันก็จะมีความเดทนะเป็นเว็บเดทเราก็จะมีการแชทหาคู่นู่นนี่นั่นก็แชทไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่พัทยา เป็นหนุ่มหล่อเฟี้ยวนะคะหนุ่มเยอรมันก็นัดเจอกันว่าฉันจะไปหาเธอที่พัทยาไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะกะว่าจะไปเที่ยวพัทยา ก็ ลงรถที่บขสที่พัทยาเสร็จนะทักทายกันเรียบร้อยเธอกำลังเขากำลังจะขับรถมารับโน่นนี่นั่น ปรากฏว่าระหว่างที่เรายืนรอ รถ รอผู้มารับอยู่นะก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาแล้วก็บีบแตรใส่ปิ้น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  แน่นอนคู่กูแน่นอน นัดบอดอะทุกคนนึกออกปะช่วงวัยรุ่นเราก็ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่นะ นัดบอดฉันก็กระโดดขึ้นรถเขาไปเลยกระโดดขึ้นรถไปเสร็จ เราก็ หันไป เชี่ย ทำไม มันแก่วะนึกออกปะเพราะคนที่เราคุยด้วยน่าจะประมาณสักสามสิบสามสิบนิดๆสามสิบต้นๆตอนนั้นประมาณยี่สิบกว่าๆเชี่ยทำไมผู้ชายคนนี้แม่ง แก่วะใครวะอะไรเงี้ยทักทายกันปกติเขาก็เป็นไงเธอเดินทางโอเคไหมแล้วก็เออโอเคโอเคเขาก็ขับรถพาเราออกจากบขส เราก็เลยพูดเขายูแก่อะก็ฉันบอกเธอบอกแล้วว่าเธอว่าฉันอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อ่ะ บอกตอนนั้นน่าจะประมาณสี่สิบกว่าเขาก็จะประมาณสี่สิบกว่ากับห้าสิบละ ไม่ใช่อ่ะเราคุยกันแปลว่าที่ผ่านมาเธอโกหกฉันดิเธอบอกฉันว่าเธออายุสามสิบกว่าอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าไม่ฉันไม่เคยโกหกเธออ้าวชิบหายแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะแล้วเขาก็บอกชื่อเขามาไม่เธอบอกฉันว่าเธอชื่อนี้ไม่ฉันบอกเธอว่าฉันชื่อนี้ตั้งแต่ต้นอ่ะเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมา แล้ว เราก็ถึงบางอ้อว่าเธอคุยกับฉันช่องไหน เธอบอกปะเธอคุยกับฉันช่องไหนเธอเจอฉันที่เว็บอะไร ไอเว็บที่เราเจอผู้คนที่เราไปหาเนี่ยเจอที่ ไทยเลิฟลิง อีผู้ชายคนเนี้ยที่เขาเจอกับ ที่เขานัดกับผู้หญิงของเขาอะ เขาเจอกันที่ Date in Asia นางก็เลยอ่ะโป๊ะหนึ่งละ คนละช่องทางสักพักหนึ่งเราคุยกันที่ไหนเราแชทกันช่องทางอะไร ฉันแชทกับอีผู้ชายที่ฉันนัดเนี่ยทาง เอ็ม เอส เอ็น ทันไหม เอ็ม เอส เอ็น น่ะ อีผู้ชายเนี่ยคุยกับผู้หญิงของเขาอะทางสกาย โป๊ะไหมโป๊ะคุณรับมาผิดแล้วก็บอกมันคุณรับมาผิดคน ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นเธอต้องไปส่งฉันเดี๋ยวนี้เนี่ยเธอต้องไปส่งฉันเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยก็บอกให้นางกลับต้องวนคือนางขับรถจะถึงบ้านนางแล้วอะ นางต้องวนรถกลับมาส่งฉันที่บขสเพราะฉันบอกว่าคู่เดทของฉันกำลังจะมา แล้วถ้าเกิดว่าฉันมา แล้วเขามาถึงก่อนแล้วเขาเห็นฉันกระโดดลงจากจากรถเธออะฉันก็ไม่ได้เลยนะผู้นี้ฉันฉันพลาดเลยนะผู้คนเนี้ย นึกออกปะนางก็จะแบบ รีบวนกลับมาแล้วเราก็เลยบอกว่าอ่ะเผื่อคืนนี้ฉันไม่มีที่นอนเอาเบอร์มึงมาเลยอะไรเงี้ย คือเขาต้องรับผิดชอบผู้ชายต้องรับผิดชอบเพราะว่า ถ้าฉันไม่มีที่นอนอ่ะมึงต้องรับผิดชอบฉันเพราะว่ามึงรับกูผิดมึงบีบแตรใส่กูทำไมมึงบีบแตรกูถึงได้กระโดดขึ้นรถมึงอะไรเงี้ย นางก็เลยเอาเบอร์ให้เสร็จ ก็มาส่งก็โชคดีผู้ไม่เจอกันเสร็จทีนี้ก็ แยกย้ายนะคะนางก็สรุปแล้วก็คือนางรับผิดคนนางก็มีนัดเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งที่นางเพิ่งคุยแชทกันแล้วนัดให้เขามาที่บขสแล้วนางต้องมารับเขาแล้วลักษณะท่าทางของเราเนี่ยเหมือนกันกับผู้หญิงคนนั้นนะเราเขาก็เลยคิดว่าน่าจะใช่ก็เลยบีบแตรใส่เรานะคะ ปรากฏว่าทุกอย่างราบรื่นปกติผ่านไปประมาณสักเดือนกว่าแล้วก็ ไปไม่ไปไม่รอดกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็ แยกย้ายแล้วก็ เอ่อ วันหนึ่งนางก็ทักมา นางก็ทักมาหาเรา เป็นยังไงเธอนู่นนี่นั่นคู่เดทเธอเป็นยังไงเธอแบบ ไปกันรอดไหมวันนั้นเธอโอเคไหมนู่นนี่นั่นแล้วบอกว่าอ๋อเลิกเลิกคุยไปแล้วอะไรเงี้ยเลิกคุยไปแล้วไม่ได้คุยแล้วเพราะว่ามันไม่โอเคทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็เลย ไม่ได้คุยกันต่ออะไรเงี้ยนางก็เลยแบบว่า เออฉันอะซื้อรถใหม่นะเธออยากจะมาไหม คือนางอะพูดอยู่แล้วว่านางอะรวยแต่ว่าตอนนั้นอะกูไม่สนใจคนรวยกูสนใจคนหล่อนึกออกปะแต่ว่าเมื่อไหร่เธอจะมามาเที่ยวพัทยา มาบ้านฉันไหมอะไรเงี้ย อีนี่ก็แบบ นะ ชอบอะชอบฝรั่งอะไรเงี้ยก็เลยวันหนึ่งก็เลยคุยกันไปคุยกันมาคุยกันอยู่ประมาณสักสองสามเดือนอะ เราก็เลยตัดสินใจไปพัทยาไปบ้านเขา คุณพระนางมารับดิฉันด้วยรถเบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนกูละโคตรอายเลยจริงๆพี่แบบพี่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นแบบ อะไรเงี้ยคือเราจะมีความรู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยโอเคอ่ะคือคือ ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะแต่ว่ามีความแบบอย่าอย่าขับรถสปอร์ตเปิดประทุนมารับกูได้ไหมอะไรเงี้ยคือคือมาแบบธรรมดาก็ได้เอามอเตอร์ไซค์มาก็ได้คือแค่รู้สึกแบบ ภาพภาพในหัวเรามันอาจจะเป็นว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะชอบจากฝรั่งรวยแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ไปกับฝรั่งรวยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแบบนั้นอันนี้คือคือภาพในหัวเราณสมัยณสมัยนั้นนะนะวันนั้นนะคะที่คิดแบบนั้นแต่ว่าวันนี้ เอามาเถอะรถเปิดประทุนนะกูต้องการมากกูต้องการมากกูต้องการโชว์ความรวยอะไรเงี้ยเนี่ยหรอปะแต่ว่าวันนั้นนางก็ขับรถมารับเป็นเบนซ์มารับนะคะแล้วก็นางก็พาไปบ้านนางซึ่งบ้านนางนี่คือคฤหาสน์นะคะคฤหาสน์บนภูเขาส่วนตัวนะคะ เป็นเขตพื้นที่ ที่พัทยาที่เป็นพื้นที่ของคนรวยอ่ะอยู่ตรงนั้นแล้ว บ้านนางที่เป็นคฤหาสน์นั้นน่ะคือรอบบ้านของนางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบพื้นที่ที่เขาจัดสรรให้ให้คนมาซื้อที่เพื่อสร้างบ้าน ในในเขาเรียกว่าเป็นโซนคนรวยอ่ะฝรั่งส่วนใหญ่ที่เป็นฝรั่งที่มีฐานะหน่อยจะมาซื้อพื้นที่เพื่อสร้างบ้านหลังละหลายหลายสิบล้าน บ้านของนางเนี่ยน่าจะมูลค่าอยู่ประมาณ เกือบร้อยล้านเท่าที่ฟังนะคะเกือบร้อยล้านที่มีห้องนอนอยู่ประมาณสี่ห้าห้องก็จะมีแบบ terrace ออกมามีสระว่ายน้ำอยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียว แล้ว รอบบ้านของนางอ่ะพื้นที่รอบๆข้างอ่ะ นางไม่ให้ใครมาซื้อนางซื้อกวาดซื้อพื้นที่รอบบ้าน เพราะว่านางไม่อยากมี neighbor คือไม่อยากมีเพื่อนบ้านไม่อยากให้ใครมาดูสอดส่องชีวิตนางหรือสร้างความวุ่นวายให้กับนางนางเป็นผู้แบบนั้นอ่ะ เราก็นั่นแหละหลังจากวันนั้นอะเราพอกระโดดขึ้นรถปุ๊บเราก็บอกว่าคราวนี้รับไม่ผิดนะคือคราวนี้รับไม่ผิดนะรับถูกนะ คือนะคือมันก็เป็นข้อแบบข้อตลกที่เราแซวกันตลอดเวลาก็เป็นคนที่เราคบด้วยมาเป็นประมาณเกือบปีหนึ่งอะเป็นก็เที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาพัทยาอยู่เงี้ยประมาณปีปีเกือบปีอะ สุดท้ายก็ บอกเลิกนะคือพี่อะบอกเลิกเขานะและดูสวยนางไม่ให้เราบอกเลิกด้วยนะนางไม่ให้มันนางไม่ยอมเลิกเพราะว่านางบอกว่าเธอรู้ไหมว่าผู้หญิงไทยคลั่งไคล้อยากจะได้ฉันอะ แล้วทำไมเธอถึงปฏิเสธฉัน คือพี่อะไม่ชอบผู้ชายที่มีความคิดว่าผู้หญิงอะจะยอมสยบต่อคุณเพียงเพราะคุณมีเงินนะไม่ใช่เว้ย ผู้หญิงสยบต่อคุณ เพราะว่าคุณปฏิบัติกับเขาดี ไม่ใช่เงินสำหรับพี่นะ คือพี่ไม่ได้ไม่ได้ข้างใครผู้ชายรวย แต่ถ้าผู้ชายรวยมาจีบแล้วนิสัยดีก็เอา คือไม่ได้ปฏิเสธผู้ชายรวย แต่ถ้าผู้ชายรวยแล้ว มันมีผลกับชีวิตเราเราเอา เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะตอนที่เราคบกันเขาเป็นผู้ชายที่รวยมาก เอาจริงเขารวยมาก แต่มันมีเหตุและผลหลาย ๆ อันที่มันทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ เงินของเขาก็คือเงินของเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ willing ที่จะใช้จ่ายเงินกับเรา หรือว่าจะเอาเงินให้เรา เงินของเขาไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับพี่เลยนึกออกปะมันเหมือนแบบเราเราไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ย แฟนเราที่ผ่านมาเวลาที่เราไปกินข้าวกันเนี่ยเออเราจะสั่งอาหารมาสองสามอย่างแล้วเราก็จะกิน sharing กันนึกออกปะแต่นางจะเป็นผู้ที่กินของเขาคนเดียว แล้วอะไรที่เราสั่งมา you รับผิดชอบแล้ว you ต้องกินให้หมด คือเราเข้าใจ nature เขาแบบนั้น แต่เราแค่มีความรู้สึกว่ารวยแล้วยังไง รวยแล้วยังมาตระหนี่กับเรื่องแบบเนี้ย คือถามว่าเราเคารพเงินเขาไหมเราเคารพการไม่กินทิ้งกินขว้างเราเคารพแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดที่จะต้องทะเลาะกัน ซึ่งเราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมาก แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า คุณจะรวยเพื่ออะไรถ้ากับอีกแค่เนี้ย ความสุขของผู้หญิงของคุณ คุณยังรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องใหญ่มากอะไรเงี้ย แล้วตลอดเวลาเวลาที่เราไปเนี่ย เขาจะไม่มีการแบบเออจ่ายค่ารถที่เราไปหาที่พัทยานะ เราจ่ายค่ารถเอง ไม่หมายกูจ่ายได้ แต่สิ่งที่เกิดก็คือว่าเวลาที่เราจะกลับ เวลาที่เราจะเดินทางกลับ มาส่งหน่อย คือเขาก็มาส่งนะ ไม่ใช่เขามาส่ง แต่มันเคยมีเคสที่เราบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราต้องแวะไปเอาของกับเพื่อนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องค่อยไปบขส ถ้าเขาแคร์เราจริงๆอ่ะ เขาจะต้องไปส่งเราที่บ้านเพื่อนเพื่อเอาของแล้วไปส่งเราที่บขส แต่เขาบอกว่ารถมันติดให้เลือกเอาว่าจะไปบขสหรือจะไปบ้านเพื่อน คือนึกออกปะ คือความ take care ของเขาไม่มี เราก็เลยมีความรู้สึกว่า รวยแต่ไม่ take care ในทุกๆกรณี อยู่ไม่มีค่าสำหรับฉัน นั่นแหละพอพอมันเริ่มแบบสละตะได้ประมาณเนี้ยว่าเขารวยแต่เขาไม่ willing ที่จะ take care เรา ก็ไม่มีค่านะที่จะที่จะสานต่อพี่ก็เลยได้เลิกกัน นางก็แบบเที่ยวไร้เที่ยวขื่อทำไมเธอถึงทิ้งฉันเธอรู้ไหมว่าผู้หญิงหลายคนยอมตายเพื่อจะได้ฉันไปครอบครองอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ให้ผู้หญิงคนนั้นแย่งเธอไปไอไม่แย่งสวยอะไรเงี้ยเออก็ leave เลย leave เลยแล้วก็ใช้ชีวิตเราไปอะไรเงี้ยจากบอกเลิกไปตอนนั้นก็มีมีมาง้อนะคะมีแบบมีพยายามที่จะแบบฉันรอเธออยู่นะอะไรเงี้ยก็ไม่กลับไปจนกระทั่งแบบพี่ไปดูไบแล้วพี่กลับมาอีกรอบนึงก็ส่งเมลมานะส่งอีเมลกลับไปเลยว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดแปดข้อสิบสิ่งที่ทำให้ฉันเลิกกับเธอ ถ้าเธอต้องการ เธอก็ เปลี่ยน คือรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เปลี่ยนเนี่ยหรอกปะแต่ว่าเราก็ เขียนไปงั้นแหละนี่ก็เลยเป็นความโก๊ะโก๊ะยังไงจนได้ผู้โก๊ะของฉันโก๊ะจริงๆจังๆโก๊ะแบบ โก๊ะจนมานั่งคิดกับตัวเองว่าไอ้เชี่ยกูโก๊ะได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแต่ว่าเรื่องความโก๊ะของพี่ก็ยังไม่หมดนะพี่ก็ยังมีความโก๊ะอยู่ตลอดเวลาจำได้ว่าหลายครั้งก็ เข้าบ้านผิดก็มี ไปเคาะห้องผิดก็มีนะมีหลายครั้งก็ ขึ้นรถผิดก็มีคือโกะอะโกะแล้วก็จะชอบมานั่งหัวเราะกับตัวเองทีหลังว่าไอ้เหี้ยทำไมมันโกะอย่างงี้วะอะไรเงี้ยคือมานั่งชอบมานั่งหัวเราะกับความโกะของตัวเองทุกวันเออวันนี้ก็เลยแบบเป็นคอนเทนต์ที่แบบเดินทางกลับบ้านแล้วก็บอกไปเล่าเรื่องนี้ดีกว่าอยากเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง คือไม่มีอะไรหรอกบางทีอะคลิปพี่ช่องพี่อะไม่มีอะไรเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันเมื่อวันเนี่ยเมื่อวานอะพี่คุยกับที่ทำงานว่าเออพี่เนี่ยฉันทำช่อง YouTube นะฉันมีเป้ามากเลยว่าฉันอยากจะได้แสน sub เนี่ยเดี๋ยวฉันจะต้องไปลงเรียน YouTube แบบคือช่วงเนี้ยคือพี่เรียนกระหน่ำมากไม่ว่าจะเป็นเรียนแต่งหน้าเรียนเทคนิคการดูแลผิว ศึกษาทุกวิถีทางเพราะว่าพี่อยากทำ beauty บิวพี่หันมาทำ beauty blogger อยากแต่งหน้าอะไรเงี้ยคือช่วงเนี้ยถ้าเกิดใครเห็นนะพี่จะจะเจอว่าพี่ชอบแต่งหน้าแล้วก็เขาก็คือด้วยความที่พี่ทำสายครีเอทีฟเนอะว่าสายผลิตสายอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เราก็จะมีความรู้เรื่องการทำรายการโทรทัศน์อยู่แล้วมีอะไร basic อยู่แล้วแล้วก็การคิดการทำยังไงให้มันได้เรตติ้งนู่นนี่นั่นเราคิดอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังมาศึกษาทาง YouTube เพราะว่า YouTube มันเป็นโซเชียลมีเดียมันต่างกันกับทีวีแต่ว่าโดยเทคนิคทุกอย่างมันก็จะเหมือนกันพี่ก็เลยพูดว่า แล้วช่องมันเป็นอะไรอ่ะบอกสเปละไม่รู้อ่ะไม่มีเป็นเรื่องเป็นราวบางทีก็เป็นบันทึกบางทีก็เป็นเอ่อเรื่องดูไบเรื่องบางทีก็เป็นเรื่องหางานบางทีก็เป็นรีวิวสินค้าบางทีก็เป็นแต่งหน้าก็บอกว่ามันจับฉ่ายไปมันจับฉ่ายไปก็เออก็รู้จริงๆเอาจริงๆพี่รู้นะเว้ยว่าช่องพี่มันจับฉ่ายไป แต่ว่าบางทีพี่ก็แบบอยากทำอ่ะแบบอยากทำไดอารี่ก็บอกว่าถ้าไดอารี่ต้องเป็นดารานะอะไรเงี้ยดาราคนถึงจะสนใจดู ดูกันไหมอะพวกเธออะ <laughs> ถ้าพี่ทำแบบมั่วแบบเนี้ยพวกเธอดูกันไหมอะ <laughs> พี่ พี่ก็อยากให้ดูแหละคือบางทีพี่ก็ไม่มีสาระอะไรหรอกทุกคนบางทีก็แต่งหน้าบางทีแบบเออเนี่ยอย่างมันเนี้ยนึกได้อูอยากเล่าอ่ะอยากคุยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ไม่มีเพื่อนทุกคนพวกเธอคือเพื่อนฉัน บางทีฉันไม่มีเพื่อนหรอกบางวันบางวันบางวันฉันแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลยยกเว้นคุยเรื่องงานนะแล้วก็เป็นคนที่เบื่อการคุยกับคนแต่ว่าไม่เบื่อการคุยกับคือเป็นคนที่เบื่อกับการต้องมาคุยกันแบบประโยคเป็นประโยคเป็นประโยคหรือว่าถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ไม่เบื่อที่จะเล่าเรื่องเอาเป็นว่า เป้าหมายปีนี้เป้าหมายคือแบบหกเดือนหลังจากนี้ไปจนถึงปีหน้าต้นปีพี่อยากได้แสน sub ทุกคนพี่อยากได้แสน sub นะแต่พี่ก็ต้องพยายามแหละก็คือมันก็เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ก็นั่นแหละพอมันประโยคพี่เป็นประโยคที่พี่ที่ทำงานพี่เขาพูดว่า เอ้ยมันต้องเป็นถ้าแบบไดอารี่มันต้องมีมันต้องเป็นดาราเท่านั้นนะคนถึงจะสนใจ จริงๆพวกเธอสนใจเรื่องไหมอ่ะถ้าพี่มาเล่าอ่ะบางทีมันก็มีเรื่องแบบ ชีวิตพี่ <laughs> ของผู้หญิงวัยสี่สิบกว่าๆเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างฉันผ่านอะไรมาบ้างเรื่องลงเรื่องรักเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยากฟังไหมอ่ะอยากฟังเขียนคอมเมนต์นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะมีเรื่องแบบหลายเรื่องมีทั้งเรื่องแบบเอ่อเล่าประสบการณ์การทำงานที่ เจ เอส แอล นะ เจ เอส แอล ที่เพิ่งปิดไปเพิ่งเป็นบริษัทแรกเป็นบ้านหลังแรกของพี่เลยมีทั้งเรื่องแบบอกหักครั้งแรกในชีวิตแบบจะเป็นจะตายกับผู้ชายสายฝอที่เป็นรักครั้งสุดท้ายในชีวิต อยากฟังไหมจ๊ะ ถ้าอยากฟังต้องมาเป็นกำลังใจให้ฉัน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าทั้งชอบและทั้งไลค์ก็จง subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้ก็มาแบบอารมณ์ประมาณนี้แหละอารมณ์แบบ relax relax สบายๆพี่ๆน้องๆเนาะเหมือนพี่สาวมาเล่าให้น้องฟังซึ่งมันเป็นคอนเซ็ปต์ของพี่เลยอยากให้มันเป็นช่องที่พี่สาวเล่าให้น้องๆฟังน้องๆจะเป็นน้องสาวหรือว่าจะเป็นน้องชายหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ นี่เป็นสังคมของคน ไม่มีอะไรทำ อันนะอยากให้พี่ได้แสน sub เร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ